ครับ อันนี้เรามาอยู่กับปั๊ม submerse นะครับของ h y d r o นะครับผม ตัวนี้ ไม่มีแดดแล้ว แล้วก็ลูกค้าแผง อยู่บนแท้ง เป็นแผง โพลี ก็คงไม่ทำงานแล้ว ถึงจะมีโวลต์ขึ้นมา แต่ไม่มีกระแสครับ วันนี้มาแก้ ลูกลอยให้ลูกค้า ครับ คือลูกลอยลูกค้านี่ตัวนี้นะครับ ลูกลอย AC ใช้ได้เหมือนกัน พังเพราะว่า ต่อ เอาระหว่างแผง ใช้แผงตัดเอา ทั้งที่ตัวกล่องมันมีให้ต่อลูกลอย ก็คือดึงสายมาต่อลูกลอย อันนี้เราไม่ได้ทำให้มันเรียบร้อยเท่าไหร่ก็คือ ให้ลูกค้าใช้งานก่อน อันนี้จะมาดูแล้วก็จะมาบอกเทคนิคการต่อนะครับ ว่าควรจะต่อยังไงลูกลอย คือเราดูที่หน้ากล่อง control นะครับ มันจะมีไดอะแกรมบอกอยู่คือนี่ครับเป็นตัวถังลูกลอย เขาจะบอกอยู่ให้ต่อ TH กับ COM ซึ่ง ถ้าเป็นช่างปกติต่ออย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าเวลา น้ำขาดมันจะไม่ต่อ แล้วก็มีวิธีก็คือต่ออย่างนี้ครับ คือเราต่อ TH กับ COM 1 คู่ แล้วก็ ต่อ TL กับ COM ก็คือให้มันช็อตกันเลย ก็คือการต่อแบบนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือ TH แล้วก็ เส้นที่มาจากลูกลอยนะครับ ต่อ TH กับ COM ครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือจ้ำเลยครับ TL กับ COM อันนี้ก็คือน้ำขาด อันนี้ก็คือ กันน้ำล้นก็คือปล่อยน้ำออก อันนี้เราไม่ต้องการปล่อยน้ำออก เราแค่ ต้องการแค่น้ำขาดก็คือต่อแค่นี้ ถ้าเกิดว่าต้องการปล่อยน้ำออก เราก็จะต้องต่อลูกลอยมาอีกอันนึง แล้วก็ต่อขึ้นแท้งอีกอันนึงครับผม มันจะเป็นการปล่อยน้ำออก แต่อันนี้วิธีนี้ก็คือการ ต่อเพื่อการหน่วงเวลาด้วยครับผม ต่ออย่างนี้ใช้งานได้ครับผม อันนี้เบื้องต้น